เอาเร็วอัดวิดีโอไปเล่นกันดิเร็วๆอัดวิดีโอเร็วเดี๋ยวไปดูที่บ้าน ไปไตเติ้ลนะ เต้นตัวเบลเลอร์แหละ ไปของใครเขามั่วเลยอะ
ถ้าขาคนนี้นาย แม่อยากชอบแบบนี้ล่ะ
ที่บ้านก็มีแต่เราไม่ได้มายิ้มหน่อยค่ะ เฮ้ยไตเติ้ลเหลือไปกอดเลยไปกอดเร็วๆไปกอดเร็วๆชื่ออะไรคะชื่ออะไร My name is
น่าดูปริน่ะ
นามาลีนา อุ้ยแบบฝรั่งวะ ถ่ายแบบปักกัน เดี๋ยวต้น ต้นไป
บ๊ายบาย